เป่ากันดูดีไหมครับผมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองเป่าให้ดูนะ ว้าว ไข่ขาว วันนี้จะลองทอดไข่ดาวแบบไม่ใส่น้ำมันด้วยกระทะเชฟบุ๊คนะครับผมต้องบอกว่าเป็นกระทะผิวเคลือบไทเทเนียมที่เป็นดีไซน์สวยมากๆ ดีไซน์สไตล์ยุโรปครับผมล้างทำความสะอาดกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมตั้งไฟใช้ไฟอ่อนๆนะครับผมรอให้กระทะร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะตอกไข่ใส่ลงไปเลยครับมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงครับ โอ้โห ลงไปแล้วครับผมกระทะร้อนได้ที่เลยครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไข่ของเรานั้น จะติดกระทะหรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็นการทดสอบแบบไม่ใส่น้ำมันเลยแต่เวลาทำอาหารจริงๆนะครับกระทะใบนี้คุณสามารถใช้น้ำมันเล็กน้อยได้แต่ไม่ต้องกลัวน้ำมันจะอมในอาหารนะครับเพราะว่าตัวผิวดีไซน์แมกมาโรสตัวนี้ครับมันเป็นการดีไซน์เพื่อทำให้ลดการอมน้ำมันในอาหารด้วยนะครับกระจายความร้อนได้ดีด้วยแล้วก็ผิวเคลือบเป็นไทเทเนียมปลอดภัยไม่ติดนะครับร้อนเร็วกว่าเพชร2เท่าทนทานกว่าเหล็ก5เท่าและน้ำหนักเบามากๆครับผมเอาละครับตอนนี้ไข่เราเริ่มสุกแล้วคุณผู้ชมนี่นะครับเห็นกันจัดๆเลยนะไข่ดาวนะครับใช้ไฟปานกลางนะครับถ้าไฟแรงจะไหม้นะครับผมใจเย็นๆนิดนึงนะครับจะได้ไข่สวยๆแบบนี้รอให้เขาสุกและเขาร่อนด้วยตัวเขาเองนะครับแบบนี้เลยหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเคยทำตามเชฟแล้วทำไมติดบางคนก็คือไข่ยังไม่สุกแล้วรีบไปเขี่ยพอไปเขี่ยปุ๊บมันก็เละมันติดแน่นอนครับผมหรือบางคนก็ไฟแรงเกินไปกลายเป็นด้านล่างไหม้ครับผมฉะนั้นต้องใช้ไฟปานกลางนะครับแต่รอให้กระทะร้อนก่อนงั้นใจเย็นนิดนึงนะครับแต่ผมว่าตอนนี้นี่ได้แล้วเนี่ยเราลองเป่ากันดูดีไหมครับผมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองเป่าให้ดูนะ ว้าว ไข่ขาว ไข่ดาวคุณผู้ชมนี่ครับ
นี่แหละครับผมไข่ดาวครับ
เรียบร้อยง่ายๆเลยครับผมไข่ดาวทั้งฟองตอกจากฟองออกมาเป่าแบบนี้ก็ร่อนนะครับมีรอยเลอะนิดหน่อยใช่ไหมครับผมแค่เช็ดครับ ทำเมนูต่อไปได้เลยครับนี่แหละครับคุณภาพของกระทะเชฟบุ๊คครับผลิตโดยบริษัท Happy Core ประเทศเกาหลีของแท้ 100% ครับถ้าสนใจนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเรามีให้เลือกหลายรุ่นหลายขนาดมากๆเลยครับและแน่นอนว่ามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับผม